และก็มีรายงานเข้ามาว่าเครื่องจักรจะถึงไซออนในอีกไม่ถึง 20 ชั่วโมงนี้ เซเลบได้โทรเข้ามาที่ยาน เซเลบบอกว่า ผมนำความจากเทพยากรณ์ คุณต้องมาเดี๋ยวนี้ มอร์เฟียสและทรินิตี้ได้เข้ามาในเมทริกซ์ตามเซเลบเข้าไปยังห้องห้องหนึ่ง ทั้งสองคนได้พบกับผู้หญิงนั่งสูบบุหรี่อยู่ทรินิตี้ถามว่าคุณเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นตอบว่าฉันคือเทพยากรณ์ เทพยากรณ์ได้พูดว่ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันเรียนรู้ คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างที่คุณทั้งสองอยากให้เกิด เทพยากรณ์พูดว่า ฉันหวังให้มีวิธีง่าย ๆ มาอธิบาย แต่ไม่มีฉันเสียใจที่เกิดขึ้นเรื่องนี้ ขอโทษที่ฉันไม่สามารถนั่งตรงนี้อย่างที่คุณเคยจำได้ แต่มันไม่น่าเป็นแบบนั้น ฉันเลือกทางออกและมันทำให้ฉันสูญเสียมากกว่าที่ต้องการ เพื่อช่วยคุณนำทางนีโอ เพราะการทดสอบจริงๆของทางเลือก คือการเลือกทางเดินอีก รู้อยู่เต็มอกว่าจะต้องสูญเสีย ฉันคิดว่าฉันรู้สึกดีกับทางเลือกนั้น เพราะฉันได้กลับมาเลือกอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเทพหรือพรหมที่เก่งมากเพียงใด ก็ยังมีวันพลาด การทายอนาคตแล้วไม่ตรงกับที่ตัวเองเห็น ก็ต้องยอมรับความจริงว่าเป็นเช่นนั้น อย่าไปแถหรือเงียบไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อท่านรู้ความจริงแล้วควรออกมาบอกให้กับคนอื่นๆ ว่าในตอนนั้นฉันพูดผิดไป อย่ามัวแต่หลงว่าข้าคือผู้วิเศษ ผู้เก่งกาจผู้หยั่งรู้อนาคต เพราะมันก็เป็นแค่คำโกหกหลอกลวง การที่รูปลักษณ์ของเทพยากรณ์เปลี่ยนไป หมายถึงเทพยากรณ์ได้เลือกหนทางใหม่ของชีวิต คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ คนเราเมื่อได้ทำผิดอะไรไป สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ได้ทุกเวลา เทพยากรณ์บอกว่านีโอติดอยู่ระหว่างโลกนี้กับโลกของเครื่องจักร โดยมีโปรแกรมควบคุมอีกต่อชื่อเทนแมน เขาใช้มันลักลอบขนโปรแกรมเข้าออกจากเมทริกซ์
คือวิธีที่คุณ
ถ้ารู้ว่านีโออยู่ไหนก่อนคุณถึงตัว ฉันก็เกรงว่าโอกาสเปิดให้เราน้อยเต็มที เพราะคนที่เทนแมนทำงานให้คือมีโรวินเจียน เซเลบจะไปกับคุณ เซเลบเขาคุ้มครองฉันมาหลายปีแล้ว ฉันหวังว่าเขาคงทำงานให้คุณเช่นกัน มอร์เฟียสกำลังจะถามเทพยากรณ์ แต่เทพยากรณ์บอกออกมาก่อนว่า ฉันรู้มอร์เฟียส ฉันเห็นคุณยังสงสัย คุณคิดด้วยความไม่แน่ใจ มอร์เฟียสถามต่อว่าหลังจากที่เกิดเรื่องต่างๆ คุณจะให้ผมเชื่อคุณได้ยังไง เทพยากรณ์บอกว่า ฉันเปล่า ฉันหวังอย่างที่หวังมาตลอด ว่าเมื่อไหร่คุณจะตัดสินใจสักที จะเชื่อฉันหรือไม่ ฉันบอกได้แค่ว่าเพื่อนคุณตกอยู่ในที่นั่งลำบาก อยากได้ความช่วยเหลือของคุณ เขาต้องการให้พวกเราช่วย